วิชากระบี่กระบอง ไม้รำที่ห้า จ้วงหน้าจ้วงหลังเดินตรง ครูผู้สอนนางสาวอภิญญาคนขยัน ขั้นตอนแรกยืนอยู่ในท่าคุมรำ เราจะควงกระบี่สองรอบทัดหูพร้อมกับเตะเท้าซ้ายไปด้านหน้า ยุบ ชิด ยก วางเท้าซ้ายลงพร้อมกับจ้วงวางเตะขาขวามาด้านหน้า ยุบ ชิด ยก รำข้าง พร้อมกับกลับหลังหัน กระบี่ทัดหูมือจีบที่อก จ้วงถอยเท้าซ้ายกลับคืนมายกขาขวามารับ รำข้าง พร้อมกับวางเท้าขวาลงกลับหลังหัน ยุบ ชิด ยก วางเท้าซ้ายลงพร้อมกับจ้วงเตะเท้าขวาขึ้นมารับ วางเท้าขวาลงยุบ ชิด ยก รำข้าง พร้อมกับวาดกระบี่มาด้านข้าง ควงกระบี่สองรอบ พร้อมลงสู่ท่าคุมรำ เราเริ่มต้นด้วยการควงต้องจบด้วยการควงกระบี่